มีแต่ปือฟ้า
ตรงนี้ก็เป็นบริเวณจุดชมวิวที่ unseen ของวัดผาตากเสื้ออีกบริเวณหนึ่งค่ะ ก่อนทางเข้าประตูวัด
มีแต่ปือฟ้า
เป็นจุดที่แบบทุกคนจะต้องมาถ่ายรูปมาเก็บภาพถ่ายวิดีโอตรงนี้เพราะว่าสวยมากๆค่ะ สวยมากๆค่ะที่นี่ มองไปเป็นแบบพาโนรามาเลย 360 องศาคือ ใช่
มาร่วมทำกิจกรรม สร้างสรรค์พัฒนาชุมชน สละเวลาอุทิศตน
ดูพักผ่อนครับ
ไม่หวังผลประโยชน์อันใด รู้รักรู้สามัคคี
มีแต่ปือฟ้า มีแต่ปือฟ้า
ปัญหามีช่วยกันแก้ไข
มีแต่ปือฟ้า
ใช้ภูมิปัญญาพัฒนาชุมชนทุกคนพร้อมใจ
มีแต่ปือฟ้า
ศาสตร์พระราชาให้ไว้หนุนนำผลให้ได้ดี
มีแต่ปือฟ้า
หัวใจพัฒนาชาติไทยร่วมใจน้องพี่
มีแต่ปือฟ้า
นามนี้
มีแต่ปือฟ้า